สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแกล้ง มาแกล้งดินด่วนหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะมาถามว่า เอ๊ะ ทำไม เจ้ายักษ์ได้มาวิ่งดินอยู่ที่นี่ครับ ไปยังไงมายังไงเนาะ โอ้ โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี คนนี้นี่ ตามตลอดครับ นี่ ตามตลอดได้คนนี้นี่ ตั้งแต่ขุดอยู่นารางานหลวงเมื่อปีที่แล้วอ่ะ แกไปตลอดทุกที่ครับ เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไปให้แกหน่อย สวัสดีครับ โอ้ ตามตลอดเลยเนาะ
ตามตลอดอยู่บ้านแถวนี้เองเนาะ
ฮะ
อยู่บ้านแถวนี้เองเนาะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ ปีที่แล้วก็คันนี้เลยไปจอดเปิดเครื่องเสียงใช่ไหม
ครับ
โอ
ก่อนนู้นก็ที่
้
ก่อนนู้นก็ไปอยู่ตรงนู้นผมอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ ที่ว่าอยู่นาราน่ะ
ครับ
นี่มานานหรือยังนี่
มาตั้งแต่ เที่ยง
โอ้ ชอบรถดำบ่
ไม่เราไม่ใช่คนปกติเนาะก็ไม่รู้จะดูอะไรก็ดู YouTube
อ๋อ มีสติ๊กเกอร์ผมหรือยัง
ยังนี่ยังรอเลย
โอ้ เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ให้
ตอบก่อนนู้นก็ไม่ไม่ได้
สวัสดีครับเจ๊
ครับ
เอา สวัสดีครับ ไม่เอาครับกระเบื้องไม่เอา ไม่เอาครับ เอาดินครับ
เขาให้ตังมาปูทางนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
เขาบอกว่าตังมาปูทาง
ตรงนี้ ตรงนี้เขาไม่ได้สร้างบ้านครับเขาขุดสระโลกนาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ผมมาผิดที่ครับ
นู่นครับต้องไปขายในหมู่บ้านครับ กระเบื้องอ่ะ
ผมบอกว่าทางมัน
ได้เคสใหม่บ่สวยได้เคส
มันเนินนะครับ
ฮะ
เคสโทรศัพท์
เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ให้แกก่อน
ไอ้นนท์ไปไหน
ไปเมื่อกี้ไปวิ่งอยู่ วิ่งกับพระชัย
เหลือไปเอง
ไปแล้วเขาบอกว่าไปแล้ว
ใคร
นุ่น
ส่วนเวียนองชอบกันนัก
เอาไปติน
นั่นแหละนุ่นไปเมื่อกี้
เดี๋ยวติดเจ้าทุกเองไป
อ่ะ
ครับ
ติดเลยติดเลย
ครับผม
มามาจะติดรถใหม่หน่อย
ไงกิจการอ้อยเป็นไง
โอ้ยเอฟซีตัวยง
หืม
กิจการอ้อยดีนะ
ก็ยกอยู่ทุกวันเลยครับ โอ้ เห็นเกไปตรงไหนแต่เห็นเกตามติดตลอดเลยด้วยนี่
เห็นคันนี้อะไรจอดไอ้ตรงนั่นตรงมุมนั่นใช่ไหม
คิดคิดว่าใครมาส่ง
เออ ใช่
ไปสองล้อการลงมาลงแล้วเดินลำบากมัน
ถ้าเห็นรถนี้ผมจำได้เลยปีที่แล้วนั่น
นารานั่น
อ่าแกไปจอดเปิดเครื่องเสียง
อุ้ยตอนหนุ่มๆโลนะ
อันนี้โลกนาถึงนี่บ่
ถึงนี่แหละหมดเนี่ยสุดนี่แหละ
อ๋อ ใครขับแมคโครน่ะนะ
เซียนหนึ่งแล้ว
โทเกขับเองเลย
แกขับเอง
เวลาเราจอดข้างนอก
เซียนหนึ่งพิษบลู
เห็นไหมมันมีวิ่งสักคันเนาะเงินสิบล้อวิ่ง
วิ่งวิ่งแล้ว
โอ้เจ้ายักษ์ทำไมหนีมาอยู่นี่วะ เดี๋ยวหยอกด่วนก่อน
ฟังไงไปหา เอ้
เออ เดี๋ยวเจ้านายให้ไปหา
คุยกันแล้ว
ฮะ
นี่แหละ
เขาว่ารถคันนี้แหละ
โอ้มาดูมามาหรอ
โอ้ วนท่อไอ้ตีกรวยแล้วบ่
ดีแล้วดีแล้ว
ดังไหม
มันดังออกแหลมแหลมอ่ะ
ไม่ดัง โอ้มีแต่ลมเลย มีแต่เสียงลมเลยครับ
สามแล้วอ่ะ ตัวมาบอกเขาเสียลมเลย
เสร็จแล้วบ่สระนี่ ฮะ
อะไรครับ
เสร็จแล้วบ่นี่
นี่แล้วซื้อรถเจ้าไปแล้วพี่รถปิกอัพคันนี้ไปแล้ว
บ่สระนี่แล้วแล้วบ่
ยังครับยัง นี่อย่างว่าพี่ เมียคอยบอกแล้วเอาว่าพี่ผมแม่สมบัติผมนอกสมบัติเมีย
โอ้
ก็จะว่ากับได้ใบมาเลยจะแบ่งขายขาย
โอ้ดินเหนียว
มันเลยเอาลงซ้ำตัวนั้นเลยเอาขึ้นมาพี่ต้นสะเดาแม่นมดสองต้นน่ะเอามด
อ๋อ
กึ่งแล้วพุ่นมดลอกไปพุ่นมด เอาอีดีหรอไปแล้วเฮ็ดเล่นๆครับ
เออ
เฮ็ดเล่นในกระเทือนนะ
เอาอีหลีเลยบ่
มอยลูกชายสั่ง
สวัสดีครับ
พอแล้ว โอ้ย
คือไปเล่นน้ำเขาเนี่ย ฮะ
คนนั้นเข้าไปนั่นรถไถไป
คนขับรถไถไปไปคนขับรถไปขับรถไถ
ไปดันดินบ่
ครับ ถ้าตอนเตรียมตอนเตรียมว่าสิมาขับรถให้ว่าซั่น มาบ่บุ
อืม เร็ว ตัวเต็ม
สีดมกี่ขับไปแดงอยู่ถ่ายคลิปไหนใหม่
ดินเยอะ ดินเยอะด้วยนี่
เยอะเยอะ
สีดมโม
ก็เสร็จแล้ว
นี่
สีตินโยมน่ะ
เสียดมก็จอดไว้นั่นแหละจอดอยู่ข้างนอกปากทางนั่นแหละเขาก็เลย
มาถึงนี่
แล้วเขาว่าไง ตกลงจะเอายังไงทีนี้น่ะ
อะไร
ที่ไหน
ที่วัดหรือเปล่า
โอ้ ไปใส่ท่อมาเมื่อไหร่ ฮะ
ใช่ไหม ใส่ท่อใส่กระจกไหม
โอ้
เออเราก็ว่ามันมีอยู่คนเดียวเราก็ว่ามันขี่ไปซอย มันขี่ไปตรงข้างตรงที่เขาไปเห็นไหม
กระจกใหม่ ชั้นเดียว จกชั้นเดียว
นี่สองคันเนี่ยคือ
ฮะ
ไม่สองคั อันนี้กระจกสองชั้นมันหกพันห้าหกพันห้า
เท่าไหร่ ฮะ อ๋อสองชั้น
สองชั้นมันชั้นเดียวมันสามพันกว่า
อืม
อันนี้สองชั้นมันไม่มีชั้นเดียวไงก็เลยเอาสองชั้น
เขาใส่ดีไหม
ใจดี
ฝีมือไหม
ดีมือ
ร้านอยู่ตรงไหนเจ๊
ร้านกอกิจเจริญไง
ของผมยังไม่ได้สั่งเลยกระจก
ยังไม่สั่งใช่ไหม
ยัง
แกแกดีจนเท่าแกมันมีร้านใหญ่อ่ะ ร้านออกจาก ข้ามทางรถไฟไปอ่ะจะไปทางเจริญชัยคลังเหล็กอ่ะ
อ่า
จะมีร้านอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ครับ
กอกิจเจริญเออกอกิจอะไรนุ้ย บัตรกอกิจอะไร
เอ๊ะไปเทไหนทำไมนานแทะพี่พี่ พี่วุฒิไปเทไหน
เทอยู่วัด พี่พูดไปเทข้างนอก
ตรงไหน
ปากทางเลยติดถนนสี่เลนเลย
อ๋อทำไมนานแทะ
ไม่รู้แกแกไม่ได้ขับเร็วแล้วแก
ไม่ใช่โดนจับไปแล้วเปล่า
เอ๊ะจับอะไรง่ายๆเลย
ดักเลย
ไม่จับแล้ว
ดักเลยปลาเพลาเลย
แก ถามแกอยู่พี่วุฒิกลัวไหมบอกแกไม่ได้กลัว ก็เลยให้แต่น้องนนท์วิ่งทางนี้ อุ้ยทำดีกระจกมีเยอะมากกระจกมีทุกรุ่นเลยแต่แกไม่ได้เอาแบบ
บ่ อ๋อ
ถ้าถ้าชั้นเดียวแตกไปมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
อันนี้เอาแบบสองชั้นเลยหกพันถ้าชั้นเดียวมันมันสามพันกว่าแค่นั้นแหละถ้า
อืม
หกหกพันห้านะดะฟิล์มปิงตีดออยแล้วก็
อ๋อติดฟิล์มให้ด้วย
ไอ้แถมไอ้ฟิล์มคาดข้างบนอีก
ครับ
แถมไอ้ปัดน้ำฝนให้ใหม่อีกแค่แถมเยอะอยู่
อ๋อ หกพันห้าครับกระจกคันฮีโน่เจแคทเมื่อกี้ สองชั้น
มันดีช่างเขาโอเคจน แถมฟิล์มแถม
ส่วนคันนี้ก็คนขับไปขับรถไถ นี่ก็รถขายกระเบื้องครับ หลงทางครับ
หา
เออ
หาตาม จี พี เอส ใช่ไหม
ใช่
ตอน จี พี เอส จี พี เอส พามา
จี พี เอส พามาครับงานเข้าเลย โอ้
เดี๋ยวห้าโมงค่อยไป
เออก็ถ้าพี่ตินขับแมคโครก็ให้พี่หนึ่ง
ผมขับไม่นาน
เนาะ
ผมจะไปสุรินทร์ต่อ ไป วู้ รถเครื่องเสียงตัวนี้ ตาย รถเครื่องเสียง
โอ้แคบเลยเมื่อกี้
โอ้
ตื่นปวดบ้านเนาะ
นะ เรือพวก
โอ้
โอ้
ทางเร่งโอ้ครับ
พุงครับ
ทำไมคันเร่งมัน มันโหนแท้
เบาไหม
มันโหน โหนโหนอ่ะ
โหน โอ้
นายถอยนายอะไรอ่ะ
ลมเต็มหรือยัง เต็มไหม
บ่มีอยู่
เกียร์หนึ่ง
นี่บ่
เกียร์หนึ่งมาข้างล่างตบมาซ้ายดึงมาหลัง
โอ้
ตบมาซ้าย เข้าเกียร์ว่างก่อนตบมาซ้ายสุดตบมานี่ตบมาหาผมนี่เออ
เนี่ย
มาดึงมาหลัง
นี่
เออนั่นแหละ
หนึ่ง
ไป
อ๋อ
โอ้
โอ้แรงแท้
โอ้
อุ้ย แรงเกินพี่ครับ ขับเป็นไหมนี่
อะไรวะ
มันแรงไม่ใช่แค่หนึ่งไหมนี่
ใช่
โอ้มันแรงเกินเลย
ปล่อยคาดวะ
มันแรงเกินแท้ดูดิ
ปล่อยคาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เจ้าอีกหน่อยก็
มันมันติดเบรกมือดิ
นี่
มาแล้ว
ไม่
เอาเบรกมือลงดิ ไม่มีนะ มีลม มีลมอยู่บ่ ไม่มีเลยไม่ติดเลย
มันเก่ามันเหมือนล้อมันติดอ่ะ
นี่
นี่ดูอ่ะขยับดูอ่ะ
แต่นุ้ยเสนุ้ยเจ็บเบรกหรือเปล่า
ไม่ อะไรหรอ
เอาเราปล่อยคาไม่ต้องเหยียบคันเร่งเอา
ใช่ไหม
มันติดบ่
มันติด
อ๋อ ติดอะไรวะ
มีเบรกมือบอกทำนี่บอก
นี่เบรกลมหรือเปล่า
บอกนี่ยังไงนี่
เออจะมีเบรกลมไหมอ่ะ
คอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยปิด
นี่เหรอ
เออ
โอ้ โอ้แต่แรง
โอ้ เหยียบแรงแท้
แรงมากเลย
ฮอนเลย โอ้ โอ้
เกียร์สองมาพี่ นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
แอร์เปิดตรงไหนแอร์เนาะ
นี่เอนี่ ไหนวะ ไม่ใช่ ฮอนดีมากเลยเทอร์โบนี้ เดี๋ยวลองขับฮิตาชิดูหน่อยสิ โอ้ลอกนาหน้าดินสวยๆครับ
เกียร์ถอย
มาแล้วดินด่วน โอ้ไปเทไหนมาทำไมนานแท้ โอ้เหยียบแรงแท้ อ้าวฝาท้ายระเบิดด้วย โอ้ ดูแกเหยียบ เหยียบแรงมากเลย โอ้ หอนปูเลยครับ เออ ไหนไปตีกรวยมามันดังแบบไหนนี่ เดี๋ยวให้ดินโดนเหยียบให้ดูหน่อย ใหญ่มากเลยครับ บอกเลยว่าใหญ่จริงๆ ใหญ่ฟัดใหญ่ เหยียบคันเร่งดูหน่อยดิ เหยียบคันเร่งดูหน่อยหอนไหม ฮะ อ้าว ไม่หอน ไม่หอนครับ โอ้ remap มาแล้วป่ะ remap แล้วป่ะ เท่าไหร่ ใคร remap ให้ ฮะ remap เมื่อไหร่ บ่ ได้ตีกรวยไหม ตีกรวยแต่ไม่ดัง บ่ อ๋อ ตีกรวยแต่ไม่ดัง อู้ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวมาดูทางที่มันวิ่งตรงนี้มันจะเหยียบมันจะ น่วมเยอะไหม ตรงนี้ ออกตัวเกียร์อะไรวะเนี่ย โอ้ มีแต่เสียงลมเลยอะ โอ้ มีแต่เสียงลมเลยครับ สุดจัดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ